สวัสดีครับ พบกับช่องถาวรออนทัวร์ครับผม วันนี้ครับ ผมสิพามา เบิ่งครับว่าหัวอาหารนี่ครับ หัวอาหารสองอย่างนี้ นี่ครับ นิวทริน่ากับซีพีครับผม งัวเขาสิเลือกกิน อันใดครับผมอันนี้โปรตีน 16% ขึ้นครับ อันนี้โปรตีน 21% ครับของซีพีครับนี่ครับ ถ้าเบิ่งครับว่าแม่พันธุ์ที่เลือกกินหัวอาหารหยังครับก็ มาเบิ่งคลิปม่วนๆของ ความน่าฮักของงัวครับมื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายครับผมก็รับชมนำกันเลยครับ เอาครับผม นี่ครับ ผมได้ นี่ครับ ตวงอย่างละถ้วยครับผมมื้อนี้เอาแบบพอๆกันครับผม อันนี้นิวทริน่าครับผม นิวทริน่าหนึ่งถ้วยครับผม อ๋อนิวทริน่า หนึ่งถ้วยครับผม แล้วก็ ซีพีครับ นี่ครับ ซีพีครับ หนึ่งถ้วยครับซ้ำกันครับผม ที่นี่ ไปชมนำกันเลยครับผมว่าจะเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ เอาครับนี่ครับ พี่ๆอยู่ฝั่งนู้นครับผม พี่ๆ เอา นี่ครับผมเอาลูกเขาออกมาครับ นี่ครับลูกเขาเย่งกินครับ นี่ครับเบิ่งความตลก อ๋อ อันนี้งัวตัวนี้บ่เบิ่งหยังเลยครับนี่ครับ กินฟังซีพีอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับกะเริ่ม อันนี้เป็นการเบิ่งแบบความเพลิดเพลินนะครับเพราะว่าหัวอาหารใดงัวก็กินนะครับ เห็นไหมครับ การเริ่มถือกินของนิวทริน่าแล้วครับผม นี่ครับ เบิ่งครับเขาสิกินหยังไปก่อนกัน อันนี้เลนของนิวทริน่าครับ ในติดไปก่อน อันนี้ที่เบิ่งไปก็คือว่าเขาหวงหัวอาหารนะครับนี่ครับเขาบ่ให้ลูกเขากินครับ เห็นบ่ครับเวลาลูกเขาแบงใจเขาดิดันเลยครับเขาดิดันลูกไปครับผม บ่เกี่ยวว่าหัวอาหารแซ่บบ่แซ่บนะครับอันนี้แต่ว่าทีเนี่ยเขากินเบิดครับนี่ครับ เขาสิหวงหัวอาหารครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับ นี่ครับผมปล่อยลูกเขามาครับเพื่อความบ่วุ่นวายครับผม ให้แม่เขาตัดสินครับ แล้วก็ นี่ครับก็เบิ่งไปกันครับผม โอ้งัวตัวนี้แม่ ลูกเขากวนอยู่ข้างหลังครับ นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้กวนครับตัวนี้มาต้น ตัวนี้มาต้นคน ก็รู้สึกว่าของ CP สิเกือบสิเบิดเลยครับคือเขาติดมุมครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดมานิดนึง นี่ครับของ CP กับสิเบิดครับ นี่ครับ นี่ครับกัดสรุปแล้ว นี่ครับผม กัดสรุปแล้วเขาก็กินซ้ำๆกันนะครับแต่ว่า CP เบิดก่อนแล้วครับผม ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผม ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดครับนี่ครับ ตัวนี้มากวนครับ ตัวนี้ก็มากวน ไปกินหัวอาหารบ่ได้ครับมื้อนี้เอาออกมาครับเพราะว่า ปกติจะกินน้ำแม่มื้อนี้ออก แล้วเครียดครับนี่ครับเครียดไงเลยครับบ่ได้กินหัวอาหารเครียดไงเลยครับมันต้นคนครับ ครับ ก็ขออภัยหลายครับมื้อนี้กล้องมันตายครับผมนี่ครับก็สรุปแล้วครับว่า หัวหัน CP 21% นี่ก็สิ ก็รู้สึกว่าก็ล้อกันนะครับผมตัดสินบ่ได้ครับผม ก็คือความหมายมันก็เบิดไปครับ CP ครับผม CP อาจสิเบิดก่อนน้อยนึงนะครับ อยู่ที่หน้านี่คือ 16% โปรตีน 16% ขึ้นครับ ก็บ่ฮู้ว่าจักเปอร์เซ็นต์กับ 16% ขึ้นครับผม แต่ว่า CP นี่ CP 21% นี่ครับก็เบิ่งเอาครับผมก็ ผมเบิ่งไปอย่างนึงก็คือว่า มันก็กินคือกันเบิดเลยครับผม แซ่บเบิดครับ หัวอาหารสองยี่ห้อนี้ครับผม ว่ากินดีกินแซ่บครับ ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณ ผู้ที่รับชมรับฟังหลายครับผมมื้อนี้ช่องถาวรออนทัวร์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ครับผม